ได้บ่
ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย เห็นซากคันไถแล้วเศร้า พื้นนาที่ร้างนั้นมีแต่ฟางแทนรวงข้าว เห็นเคียวที่เกี่ยวเหน็บติดเสา เล่นเอาใจระเอา สะท้อน โอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง เอ็ดคัชพลคนเมืองยศครับ มื้อนี้มาพ้อบรรยากาศทงไฮ่ทงนาโอ้ย อ่อนซ้อนพี่น้องนี่ ท้องทุ่งนาข้าวกำลังเขียวชอุ่มเลยทีเดียวพี่น้องเอ้ยนะครับ เห็นสภาพต้นข้าวจังซี่ โอ้ ดีใจนำชาวไร่ชาวนาพี่น้องเบิ่งแน่ล่ะ นี่เห็นบ่ ทุ่งนาป่าข้าว ข้าวกำลังเขียว โอ้ สงสัยเขาเจ้ากำลังหว่านปุ๋ยใหม่ๆครับนี่เขียวอึบฮึบดีปานหยังเบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะ โอ้ย เป็นตาอ่อนซ้อนก็ยังว่านะครับ ฤดูนี้เป็นฤดูการลงไร่ลงนาเนาะพี่น้องเนาะนะครับกะเป็นกำลังใจให้สำหรับเกษตรกรพี่น้องเฮ็ดไร่ใส่นาเฮาก็ได้ สู้ๆเด้อกระดูกสันหลังของชาติเนาะพี่น้องเนาะนะฮะ นี่ให้พี่น้องเห็นภาพบรรยากาศแล้วก็โอ้ย อืม ได้ อันเอียงก็เพิ่นว่าได้สูดอากาศแบบออกซิเจนอืมเห็นบรรยากาศท้องไร่ท้องนาแล้วก็โอ้คักบ่ธรรมดาครับพี่น้อง เอา ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศ ท้องทุ่งนานะฮะเออ เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคน โดยเฉพาะเกษตรกรกระดูกสันหลังของชาติเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ได้นะครับ